สวัสดีครับ มื้อนี้ก็อยู่ในช่อง AEK Time Lapse นะครับ มื้อนี้ขอพากย์เป็นภาษาอีสานนะครับ เราก็มาเล่นกับลูกพี่ซานิสนะครับ อย่าแย่งฟาร์มเด้อสู กูขอร้อง นั่น เว้ามันจบอยู่ อืม มึงจะเล่นตัวใดกันแน่ ฝากช่อง AEK Time Lapse ด้วยนะครับ ใส่ละแทง แทง แทง ทีมต้องการแทง เฮ้ย ทีมต้องการแทง อืม มาเบื่อทีมแนวนี้แท้น้อ มา เราก็มาลุยกันเลย อย่ามาแย่งฟาร์มกูเด้อเว้ย บักฟีนิกซ์ มึงห้ามแย่งฟาร์มได กูสับหัวเอาเด้ เออ ดีไปพุ่นละ มาไหม หมายถึงอะไร บักไฮยาเตะ มา ฟันรัวๆฟันรัวๆอืม เฟิร์สบาทอีกแล้วเนาะทีม ดาวอีกละ สิรอดบ่น้อ เกือบแตกป้อมก็ได้ ถอยมา โอ้ เก็บสอง โอ้ เกือบตายคือกัน กดเกิดเลยเว้ย ลูกพี่ดวง ตายบ่เล่นลาง บ่ได้แดกดอก มา มา มานี่ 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 เฮ้ยเฮ้ย มันตีนี่ก่อน มันตีนี่ก่อน เฮ้ย ป้อมกลาง ป้อมกลาง ถอยก่อนสู เล่นล่างมีประเด็นดูแท้ มันกันนะ มา มา ร่วมกลุ่ม นี่ นี่ โอ้โห ว้า ถอยก่อนสู ถอยก่อน เข้าป่าก่อนแป๊บหนึ่ง รอดบ่น้อรอดบ่น้อ สับหัวจักบาท บ้าบ้าคิดว่าสิรอดบ่ คิดว่าสิรอดบ่ สูคือพากันเปิดประเด็นดู๋แท้สู มานี่เบิ่งอีไวโอ โอ้ เฟอร์เรนคือโหดแท้ มากูอยู่นำแหน่ เฮ้ยเฮ้ยบนโอ้ บนเกิดประเด็นอีกแล้วกูร้อยป้อมมึงดีกว่า นี่ นี่กูร้อยป้อมมึงแล้ว รอดบ่ต้องรอดต้องรอด บ้า เงา ยังบ่กลับอีกเบิ่งเบิ่งเบิ่ง มึงมานี่มึงมานี่ นี่นี่บ่กลับแม่นบ่ นี่นี่สับสับ มานี่มานี่มานี่ มันไม่สู้มันไหม อ้าว เขี้ยว เขี้ยวช่วยกูเว้ย อ้าว เป็นผู้รอดชีวิตเฉยเลย เข้าป่ากันต่อ เบิ้งเบิ้งเบิ้งสิซับหัวดวงโอ้ยบอดีกว่า มานี่มานี่บักดวง นี่ โอ้ยเฟอร์เรน บายบ่ไปดีกว่า เกือบตาบ่ดี อ้าวแหลมแบบนี้ก็เซตกูแล้วหือ กูขอบับไปสู บ่ได้บับซ้ำกูได้อยู่ มาเฮารวมเอาป้อมเอาป้อม จับในติล่ะ ซับค่าป้อมมาได้ตัวนี้ยากยังซ้ำนี่ว่า เอาป้อมเอาป้อมสวย มามาเอ้ยลุยเลยลุยเลย ซับหัวจังหวะนี่ นี่ ป้อมกลางป้อมกลางมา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  ป้อมกลางอีกป้อมกลางอีก จบระเบิดโยนสู ซับหัว บายบายจุบจุบ แตกไปที่เรียบร้อยนะครับ บ่ได้ เอ็ม วี พี ดอกเหรียญกากๆนะ ใครจะได้ เอ็ม วี พี อ้าวได้เฉย อ้าว สำหรับมื้อนี้ก็ฝากช่อง AEK Time Lapse นะครับ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ ติชมหรือว่าจั่งใดผมเล่นบ่ดีจั่งซั้นจั่งซี้ได้เบิดนะครับ เอาเป็นว่ามื้อนี้พอส่ำนี้ซะก่อนครับ
One, two, three, come on!